เชิญเชิญเชิญ
อนุนำเลย
เออเออ
นุมัน
พี่เอดิ
ขนาดแล้ว
ให้มันเต็มจอก็พอแล้ว
ตั้งนะโม พร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนานังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนานังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนานังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนานังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนาชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนานังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
พุทธังอายุวัฒนานังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนานังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนานังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิวายโยจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติวายโยจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติวายโยจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาเนยโยปาเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโลคาวิมุจจันติอิติอุตตมโทติริยังสัมปติสัพพะตตายะสัพพาวันนังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเตชะสาจตุทิสังปริตวาวิหารติสุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขะวันโนวิปสีสติอาสัมมุโหกาลังกโรติอุตริงอัตตวิชันโตพมโลกุโหติอิติอุตตมโทติริยังอเวรังอเวลาสุขาชีวิโน
กตังปุญญาพลัง
ไมหังสพเพภาคีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังเตโชจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติเตโชจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติเตโชจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิ
อัตถปุริสปุคลา
เอสะภควโตสาวกสังโฆอาเนยโยปาเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโลคาวิมุจจติอิติอุทธมโทติริยังสัพพติสัพพะตตายะสัพพาวันนังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเจตสาจตุทิสังปริตวาวิหารติสุขังสุปติสุขังปฏิพุจตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีสติอาสัมมุโลหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโตโกมโลกูโกโหติอิติอุตมโตติริยังเวลังเวลาสุขชีวิโนกาตังปุญญาพลังไมหังสพเพภาคีภวันตุเมภวันตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง อาโปจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโนสุคโต
โลกวิทูอนุตตโรปุริสสัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอาโปจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติอาโปจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสิยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาเนยโยปาเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโลคาวิมุจจติอิติอุตตมโทติริยังสัพพติสัพพะตตายะสัพพาวันนังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเตชะสาจตุทิสังปริตวาวิหารติสุขังสุปติสุขังปฏิพุจตินาปาปกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีสติอาสัมมุโลกาลังกโรติอุตริงอปตวิชันโตโพมโลกูปโคโหติอิติอุตตมโทติริยังเวลังเวลาสุขาชีวิโน กตังปุญญาภาลังมยังสัพเพภาคีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังอรังพุทโธอิติปิโสภควานมามิหัง ปะทวีจะพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานมามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติปะทวีจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานมามิหัง
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิ
ติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติปะทวีจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานมามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังตตาลิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติธาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพะทุกขังสัพพะพยาสัพพะโลกาวิมุจจติอิติอุทธมโทติริยังอเวลัง
สัพพะตตายะสัพพวันตาโลกัง
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตระเตสสาจตุทิสังปริตวาวิหารติสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปฏิมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาลขันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีสติอาสัมมุโลกาลังกโรติอุตริอัปปวิชันโตโมโลโภโหติอิติอุตามโทติริยังเวลังเวลาสุขาชีวิโนกาตังปุญญาภาลังไมหังสพเพภาคีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังอรังพุทโธอิติปิโสภควานมามิหัง อากาโสจาพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานมามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอากาโสจะธัมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานมามิหังสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติอากาโสจะสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานมามิหัง
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติอาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโรคาวิมุจจันติอิติอุทธมโต
ติยังสัพพติสัพพตตาย
สภาวันตังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเตตสาจตุติสัมภริตวาวิหารติสุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปัสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสาอคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีสติอาสัมมุโลกาลังกโรติอุตริงอปะวิชันโตภมโลกุปโกโหติอิติอุทธามโตตินิยังอเวรังอเวลาสุขชีวิโนกาตังปุญญาพลังไมหังสพเพภาคีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง วิญญาณังจับพุทธคุณังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติวิญญาณังจัตธรรมเมตังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติวิญญาณังจัตสังฆานังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิ
ปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติอาตุปริสุทธานุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโลคาวิมุจจันติอิติอุทธามโทติริยังสัพพติสัพพัตตตายะสัพภาวันังโลกังเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหคเตนะเตสสาจตุติสัมภริตวาวิหารติสุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสถังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีตติอาสัมมุโลกาลังกโรติอุตริงอปะวิชันโตภมโลกุปโกโหติอิติอุตตมโทติริยังเวลังเวลาสุขาชีวิโนกาตังปุญญาพลังไมหังสพเพภาคีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง สาธุ
รถไฟ